โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับนะในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการเล่นแก้มือนะครับในโหมด 4v4 นะครับหรือว่า 4v4 Highlight นะครับ 4v4 ใหม่นั่นเองนะครับนะ ซึ่งถ้าคนที่เคยดูคลิปผมนะก็จะรู้ว่าผมได้เล่นไปแล้วนะครับซึ่งมันแหลกมากโคตรที่จะแหลกนะครับเพราะตอนนั้นเน็ตผมหมดไง แล้ววันนี้นะครับเป็นวันที่เน็ตผมมาแล้วนะครับผมก็เลยจะมาทำการแก้มือนะครับโดยการกดอีกครั้งหนึ่ง แล้วมาดูกันว่าฝีมือผมมันจะชนะได้ชิวๆหรือมันจะชนะได้แบบกากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับนะคนดู โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาใน map 4v4 Highlight แล้วนะครับนะอยู่ใน map Nextera นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นทางด้านของ2ของคู่ ice wall 1แล้วก็เกาะกับหมวกอะไรอย่างนี้นะครับนะ ซึ่งดูจากการวิ่งของเราก็จะรู้นะว่าค่อนข้างที่จะลื่นไหลเลยนะครับนะ และการยิงครั้งนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีคำว่า ค้างแน่นอนนะครับนะ นี่นะครับนะนี่เห็นไหมผมบอกแล้ว ไม่มีใครไหวกับผมหรอก สวยมากเพื่อนยัดเข้าไป สวยมาก โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะทำการเก็บเจ้าตัวนี้ให้รอดนะครับ โอเคตอนนี้เพื่อนเราก็เอาสุดนะครับนะ ตอนนี้ข้างล่างเราเหมือนจะมีตัวหรือเปล่านะตรงทางด้านของเพื่อนนะ เอ้าโอ้โหตกล่วงลงมาได้ยังไง ล่วงลงมาได้ยังไงครับคนดู เราจะขึ้นไปใหม่นะครับนะ โอเคตอนนี้เขาได้ลงไปแล้วนะครับนะ โอเคตอนนี้เราต้องดักตรงนี้นะเพราะว่าเขาน่าจะวิ่งเข้ามาทางนี้แหละ โอเคตอนนี้นะเราต้องการทางไม่ให้เขาออกนะครับนะ นี่นะโอเคตอนนี้เราก็นำไป 1-0 แล้วนะครับคนดู เป็นไงครับดูก็รู้นะว่าผมไม่มีแหลกเลยนะครับยิงครั้งนี้คือยิงเป็นล่วงเลยนะครับนะ คือไม่มีการยิงและดีเลย์นะครับแล้วค่อยมาล้มนะ ผมบอกเลยว่าต่อจากนี้นะไม่มีใครไหวกับผมแน่นอนนะในโหมดนี้ผมบอกแค่นั้นแหละน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับ <coughs> มา โอเค มันจะมีใครไหวกับผมว่าคนดูคือถ้าเกิดเน็ตผมมาไม่มีใครรอดไปจากผมสักคนนะผมบอกเลยนี่ขนาดผมไม่มี skill ลูกซองนะครับเอ้ย skin เนี่ยครับ skin ลูกซองนะครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ ถ้าผมมี skin ลูกซองนะมันไม่รอดแน่ๆแล้ว เราต้องเข้าไปนะครับ โอเค เราต้องชุบเพื่อน เฮ้ย แย่ละ แย่ละ ผมต้องปั๊มยาก่อนนะตอนนี้ ไม่งั้นไม่รอดแน่ๆ ต้องออกไปช่วยเพื่อนเรานะครับนะ โอเค ตอนนี้เราได้ไปหนึ่งตัวแล้วนะครับนะ โอเค ตอนนี้เราก็เอาไปอีกหนึ่งตัวนะครับนะ โอเค โอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะครับนะ มันมาแบบว่าเยอะมากเลยนะครับนะ ผมเลยไม่ไหวนะ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดมาทีละตัวมันไม่ไหวกับผมแน่นอน แค่นั้นเลยนะครับคนดู ผมต้องมาแก้มือให้ได้ วันนี้ผมต้องชนะมาให้ได้ เนื่องจากวันที่ผ่านมานะ โอ้โห แม่งยิงปุ๊บ โอ้ย เหี้ย กว่าจะล้ม รอเป็นชาตินะครับนะ สมมติยิงตอนที่อยู่ตรงฐานเนี่ย แม่งไปล้มตอนกูชนะแล้วคนดู คิดดูดิ เออ แม่งโคตรถึก มันถึก ไม่ใช่ถึกนะ เน็ตกูมันกากไอ้เหี้ยคนดู แต่วันนี้เน็ตผมมาแล้วนะครับนะ ผมก็เลยคิดว่าจะจัดสักหน่อยนะครับนะ เออ อย่าให้เสียทรง ปั๊ม ปั๊ม ปะดัม ปั๊ม เอ้า แล้วมันกลับมา ไอ้เหี้ย กูอุตส่าห์กระโดด ไอ้สัส ตึดึง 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 เอ้า มันบ่อยู่นี่บ่ มันอยู่หลังเราไอ้เหี้ย โอเค นี่เพื่อนเราก็วิ่งมาแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราขังมันไว้แล้วครับ เราก็จะไปกันดีกว่าเลยนะครับนะ น้องๆ ทุกคน เราไปกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้มันเจ็บหนัก ตอนนี้ผมต้องดูนะว่า เฮ้ย เหี้ย ตอนนี้ผมต้องค่อยๆ เคลื่อนย้ายไปตามสเต็ปนะครับ เอ้า ไอ้เหี้ย โอ้โห ตั้งไอวอลไม่ได้เลย <coughs> แย่แล้วคนดู ผมจะได้แก้มือไหมนี่ หรือมันจะแก้ผมนี่ โอ้โห ตอนนี้ 2-1 นะครับ สกอร์นะ ไหลลงเรื่อยๆ เลยนะครับนะ โอ้โห ผมนี่หมดใจที่จะเล่นเลยนะครับนะ ถ้าใครอยากให้ผมมีกำลังใจเล่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับนะ เออ เป็นไงไอ้เหี้ย กูสรรหาทำจัดอะ <laughs> มาครับคนดู <coughs> มันจะมีใครไหวกับผมปะวะเนี่ยแต่ตอนนี้มันไหวแล้วมันเริ่มไหวแล้วมันเริ่มเอาขึ้นแล้วมันเริ่มเอาเรื่องแล้วคนดู แต่ผมบอกเลยนะครับตอนนี้เป็นตาแรกของวันนะครับนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะสามารถเอาชนะมันได้หรือเปล่านะครับแต่ขอให้ชนะเถอะนะครับ โอเคตอนนี้เราวิ่งเข้ามาแล้ว ไงต่อ <coughs> โอเคตอนนี้ล่วงไปหนึ่งนะครับนะ นี่ผมต้อง โอ้ยโดนด้วย โดนด้วยโดนด้วยเลยเนี่ย มันโดนได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไง แย่แล้วไอ้เหี้ยแย่แล้วไอ้สัตว์แย่แล้วคนดู ผมต้องรีบไปนะครับออกจากถิ่นมันให้ไวที่สุดนะครับนะ ไป ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาได้นะครับบนนี้ เราก็ต้องไปจัดการศัตรูอีกทีหนึ่งไม่รู้มันอยู่ไหนเหมือนกันนะครับ เฮ้ยผมต้องไปช่วยเพื่อนละ แย่แล้วไอ้เหี้ย โอ้โหแย่แล้วคนดู แย่จริงๆละแย่ของแท้ เฮ้ยผมจะไหวกับมันปะนี่ ถ้าผมไม่ไหวนะครับก็ ผมว่าคงต้องมีรอบต่อไปนะครับนะเพราะแน่นอนว่าผมไม่ยอมมันแล้วเพราะเน็ตผมมาแล้วไงคนดูมันจะยอมได้ยังไงล่ะครับน้องๆใช่ไหมเน็ตผมก็มาแล้วไอ้เหี้ยมันยอมกันไม่ได้ของอย่างนี้ มา <coughs> หรือไม่แน่เราอาจจะพลิกเกมนะครับนะหรือไม่แน่เราอาจจะพลิกเกมย้ำเราอาจจะพลิกเกมนะครับ ไปเลยเพื่อนเราไปไหนไม่รู้เราไปด้วยเลย ไอ้เหี้ยอย่าเลยเพื่อน มึงอย่าพากูมาอัดตายตรงนี้เลย เฮ้ยกูติดเพื่อนอะไอ้เหี้ย ทำไมกูติดเพื่อนจังเลยอะ สวยมาก โอ้โหเพื่อนเราไม่มาได้ไหมวะทำไมเพื่อนเราไม่มาวะคนดูฮะ ถ้ากูงงว่ะทำไมเพื่อนเราไม่ขึ้นมาวะ แย่ละ เพื่อนกูก็ยิงฝีมือขี้กากหมาอยู่แล้วจะไหวไหมนี่เหี้ย ไม่รอดนะ โอเคตานี้แพ้ไม่เป็นไร เพราะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะตี้เราหรือเปล่า อาจจะเป็นตี้เรามันกากหรือเปล่าคนดูผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะเรากดต่อเลยนะ เราจะแก้มือให้ได้นะวันนี้นะ คือผมขอแค่เจอตี้แบบว่าตึงๆนิดนึงอะตี้เรานะไม่ใช่ตี้มันนะเหี้ย ตี้เราตึงปุ๊บเนี่ยคือชนะเลยนะผมว่า ต้องชนะแน่ๆนะครับ เมื่อกี้มันอาจจะเป็นเพราะแบบว่าตี้เรามันกากเกินไปหรือเปล่า หรือผมอาจจะเล่นไม่ถึงสูตรถึงขิง ถึงพริก ถึงน้ำมะเขือเทศอะไรอย่างนี้นะครับนะ เราจะต้องเล่นให้มันตึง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 หน่อยกว่านี้นะครับนะไป โอ้เริ่มมีแหลกและแย่ละ ไม่เป็นไรนะค่อยๆเล่นนะค่อยๆไปค่อยๆเป็นไป ค่อยๆไป ตอนนี้เพื่อนเรามีเสียงคนเดินนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคร่วงไปหนึ่งนับนะ เฮีย มาครับ จังหวะนี้ผมก็ไม่รู้โอเคผมเห็นตัวแล้วนะปะ ตอนนี้มันก็เจ็บมากใกล้ร่วงแล้วนะใกล้ที่จะร่วงแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องหาบุคคลก่อนนะว่าทางด้านของพวกบุคคลนั้นอยู่ไหนกันนะ โอเคเพื่อนเราจริงเพื่อนเราเกะกะมากเลยนะ น่าจะเล่นง่ายนะถ้าไม่มีเพื่อนนะ เมื่อไหร่เขาจะผมอยากให้สร้างโหมดแบบว่าโหมดแรง44นะผมรู้มันชื่อ44นะแต่ว่า ถ้าเกิดสร้างเป็นแบบว่า คนเดียวน่าจะดีกว่านะผมว่านะ ไอ้เหี้ย ตายซะมึงตายซะมึงไอ้สัตว์ตายซะมึง นะครับตอนนี้ผมก็ทำการชนะมาได้แล้วนะทางด้านของ 1-0 นะครับสกอร์ตอนนี้เราจะเป็นเหมือนตาที่แล้วหรือเปล่านะครับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <coughs> ถ้ามันมีแบบว่าโหมดแบบว่า 44 แต่แบบว่าเป็นแรง 1-1 อะไรเงี้ยไอ้ที่มันนะเว้ยกูว่ามันจัดเลยนะคุณดู คือมันบวกแรงแบบเน้นฝีมือของตัวเองล้วนๆนะไม่ต้องพึ่งคนอื่นเลยนะเพราะผมบอกเลย รุ่นนี้แล้วนะครับ ไปกันเลยดีกว่า ไปกันต่อ ตึดึงตึดึงตึดึง ตึดึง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  ตึดึง ตึดึงตึดึง ตึดึง ตึดึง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  ตอนนี้นะครับก็เหมือนจะมีคนอยู่ด้านของด้านล่างของเรานะครับนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหนนะครับตอนนี้ผมก็ต้องหาตัวนะครับ หาตัวตายตัวแทนก่อนนะมันอยู่ไหนของมันนะครับ โอเคผมเจอละ นี่มีฝ่ายเจ็บนะครับร่วงหนึ่งนะครับลาดเพื่อนมา เจ็บมากโอ้โหร่วงสองนะครับลาดใครไม่รู้ และเสียชีวิตอีกสองนะครับเหมือนเขาจะออกไปหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้นะสกอร์ 2-0 แล้วนะอีกแค่2เกมเท่านั้นเราจะสามารถแก้มือและล้างแค้นจากตาที่เราแพ้ไปได้ นะครับมา <coughs> ตึดึงตึดึงตึดึง ตึดึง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  ตึดึง ตึดึงตึดึงตึดึง ตึดึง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  ไปครับน้องๆหนูๆทุกคน ผมบอกเลยว่าตานี้ผมจะต้องเอาชัยชนะกลับมาฝากท่านแม่ท่านพ่อท่านปู่ท่านย่าให้ได้นะครับ ตั้งกันไว้ก่อนเลยจังหวะเนี้ยตั้งกันไว้ก่อนเลยตั้งกันไว้ก่อนเลยไม่ต้องมานะครับไม่ต้องมาครับ นี่ไงเจ็บไปดิมึงเจ็บไปดิมึงแย่ละแย่ละแย่ละไอ้เหี้ย แย่ละไอ้เหี้ยแย่แล้ว แย่แล้ววิโนไปดีกว่าเหี้ยไม่รอดแน่ๆอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเหมือนจะโดนนะ เฮ้ยไม่โดนแน่วะ โอเคตอนนี้ผมต้องเอาไอ้วอลออกให้เพื่อนได้ยิงนะ โอเค กูว่าเพื่อนเราไม่น่าจะรอดแล้วนะครับ นี่ไงเจ็บไปดิมึงเจ็บไปดิมึง เออมันไม่ยิงเพื่อนแล้วนะแปลกนะ กูว่าแปลกมากเลยนะโอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนกูไม่ยิงใครเลยวะไอ้เหี้ย กูอย่างงงอ่ะคนดูเพื่อนกูแม่งยืนอย่างนั้นนะแม่งยืนทำไมอ่ะมึงยืนทำอะไรอ่ะเพื่อน เออกูงงว่ะ กูละท้อนะครับคนดูไม่เป็นไร ดูเพื่อนเล่นต่อนะครับขอให้ชนะก็พอนะครับตอนนี้ สวยมากครับ สวยครับ แย่ละ เออสวยมาก แลกเม็ดแลกหน่วยกันไปไอ้เหี้ยนี่กระโดดตกไหม มึงนี่ไม่ได้โง่เนี่ยมึงเรียกฉลาดน้อยไอ้สัตว์ มาดีกว่าแล้วมึงยืนทำไมเพื่อนเอ้า เอ้า เอ้า งงนะงงนะกูงง ใครไม่งงแต่กูงงไอ้เหี้ย ทำไมอยู่ดีเพื่อนกูร่วงวะไอ้สัตว์เพื่อนกูตัวนึงก็กระโดดตกตัวนึงก็วงกินไอ้เหี้ยดีจริงๆไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เรานำ 2-1 แล้วนะครับขอแค่เราอย่าแพ้อีกก็พอนะครับตอนนี้ นะ ขอแค่เราอย่าแพ้อีกก็พอนะครับตอนนี้เราขอแค่ชนะก็พอแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนไป ดึงดึงดึง อ้าวเหี้ยผิดด้าน ดึง ดึง ดึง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  เอามึงยิงใครครับน้อง น้องยิงใครครับ ซีเลงเหรอไอ้ศาสตร์ซีเลงเหรอ อย่าซีเลง อ๋อใครยิงกูวะใครยิงกูวะ โอเคตอนนี้ได้มา1เม็ด1หน่วยกันไปนะครับ เราต้องยิงมันก่อนที่ โอ้เพื่อนเรานี่ยืนได้เกะกะจริงๆนะครับนะโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรจะนรกแตกแหกดากเลยนะครับนะ โอเคมาตอนนี้เราก็ได้ที่นะครับนะ ตอนนี้เรายิงที่มั่นฐานที่มั่นออกไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องฟื้นเลือดก่อนนะครับนะ โอเคล่วงไปนะครับนะ มันตื่นมาได้ไงวะอย่าบอกมันชุบกันน่ะ ฝั่งตรงข้ามมันทับกันดีจัดเลยครับ <coughs> มาคนดู ผมบอกเลยนะว่าตานี้เราจะต้องแก้ไขแก้แค้นแก้ขู่แก้ขาได้แน่ๆเลยนะครับ ใช่ครับน้องๆมา ผมจะทำการทิ้งหมวกแล้วซื้อหมวกใหม่นะเพราะว่าหมวกมันกากเกินไปแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะไปเจอที่เดิมนะขอแก้มือที่เดิมนะครับนะ แป๊บ ไปกันต่อ อ๋อเดี๋ยวนี้มึงออกแล้วนี่เดี๋ยวนี้มึงออกแล้วนี่ มึงหัดออกแล้วนี่เดี๋ยวนี้มึงหัดออกแล้วนี่ นี่ไงไอ้เหี้ยกูไม่ให้เพื่อนมาด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวเพื่อนไม่เอานรกมาฝากกูไอ้เหี้ย ไม่ช่วยกูไม่ช่วยมึงหรอก กูไม่ช่วยมึงหรอกไอ้ไก่ กูบอกตรงกูไม่อยากช่วยมึงด้วยนะครับ ไปแล้วครับไอ้สัตว์ ไปแล้วครับ สัตว์เอ้ยมัน กูช่วยมึงแน่ละเพื่อนนะใจเย็นๆนะ กูขอร้องอย่าซีเลงไอ้สัตว์ นะครับตอนนี้ โอเคตอนนี้อย่านะเพื่อนกูอย่าล่วงนะไอ้เหี้ย ล่วงเหอะมึงล่วงเหอะนะ อย่าซีเลงไอ้ตัวข้างในอย่าซีเลงกูบอกเลย โอเค ได้เรื่อง ได้เรื่องแน่ ได้เรื่องแน่ เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกกระสุนกูไม่ทำงานไอ้สัตว์ มาดิ มึงก็มาดิเพื่อน อย่าซีเลงไอ้สัตว์อย่าซีเลงไอ้เหี้ยเดี๋ยวสู้ลิงนะไอ้เวน เดี๋ยวมึงจะได้สงองพี่น้อง เหี้ย โดนไปดิมึง โดนไปดิ นัดหนึ่งอะก็โดนไปดิ นี่ไงไอ้สัตว์ เย็ดมา ผมบอกแล้วอย่าซีเร็งไอ้สัตว์ โอเคนะครับ เราก็สามารถที่จะพลิกเกมแล้วก็ชนะได้แล้วนะครับ โอ้โห เกมนี้เป็นเกมที่โคตรจะเหนื่อยนะครับนะ เออ โคตรเหนื่อย กูบอกตรงๆ เห็นแรงน้อยๆ อย่างนี้ แต่ว่ามันก็เหนื่อยเอาเรื่องนะครับเนาะ ทำเป็นเล่นไป โอเค ถ้าในคลิปนี้นะครับ ที่ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ แต่ขออภัยด้วยนะครับที่มีความหยาบหรือว่าหยาบคายในบางคำนะครับนะ อารมณ์มันเป็นอารมณ์ชั่วคราวนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งให้เป็นทั้งหมดด้วยนะครับนะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารจากไทยรัฐนิวโชว์อะไรไอ้เหี้ย ที่ไม่พลาดข่าวสารจากผมนะครับ ใครไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไทยรัฐนิวโชว์ อันนั้นไทยรัฐนิวนายอะไรนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ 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 เออ ไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวกูกัดเลย ให้หมากัดเลย ไปละ เจอกัน